เมื่อสวกำมะลอกลายเป็นเรื่องโป๊ะแตกจากแพทย์หญิงธรรมดาก้าวกระโดดเป็นสวศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงในสามปีผมคิดว่ารายการวันนี้น่าจะเป็นรายการปิดฝาโลงของคุณหมอเกศกมลนะครับ เรื่องนี้เนี่ยสืบเนื่องจากเรื่องที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้ในรายการคุยทุกเรื่องสนธิตอนที่สองร้อยสี่สิบเก้าเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วหลังจากวันพุธที่สิบกรกฎาคมกกตมีมติรับรองคุณสมบัติสมาชิกวุฒิสภาจำนวนสองร้อยคนและบัญชีสำรองอีกหนึ่งร้อยคนท่านผู้ชมเชื่อไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องโด่งดังข้ามวันข้ามคืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องข้อสงสัยเกี่ยวกับวุฒิการศึกษาของนางสาวเกศกมลเปลี่ยนสมัยหรือหมอเกศสมาชิกวุฒิสภากลุ่มสิบเก้าหรือกลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพอิสระเธอได้คะแนนเสียงสูงสุดถึงเจ็ดสิบเก้าคะแนนประเด็นที่มีคนพูดถึงมากที่สุดคือวุฒิการศึกษาระดับปริญญาเอกที่เธออ้างว่าเธอได้มานั้นถูกต้องหรือเปล่าเพราะเธอบอกว่าเธอได้ปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิต Doctor of Political Science California University ยู เอส เอ อีกเรื่องนึงคือตำแหน่งทางวิชาการศาสตราจารย์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ต่อมาคุณเกศกมลออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงว่าวุฒิของเธอทั้งโทและเอกและตำแหน่งวิชาการที่ได้มาเป็นของจริงจบจริงไม่มีการซื้อปริญญามหาวิทยาลัยที่จบก็ไม่ใช่มหาวิทยาลัยห้องแถวแต่เผอิญมีคนตั้งข้อสังเกตไล่เรียงดูไทม์ไลน์และสืบไปค้นประวัติอย่างละเอียดก็พบข้อเท็จจริงดังนี้ครับท่านผู้ชมครับผมคิดว่ารายการวันนี้น่าจะเป็นรายการปิดฝาโลงของคุณหมอเกศกมลนะครับหนึ่ง Facebook ซี เอส ไอ แอล เอ เผยแพร่คลิปพาไปชมสถานที่ซึ่งระบุว่าเป็น California University ถ่ายทำอาคารที่นางสาวเกศกมลอ้างว่าเป็นที่ทำการใหม่ซึ่งเป็นอาคาร University Tower แต่ปรากฏว่าห้องเลขที่ห้าร้อยห้าสิบของอาคารดังกล่าวเป็นการเช่าออฟฟิศเสมือนเท่านั้นไม่มีห้องทำงานจริงและป้ายบอกทางของตึกเมื่อไม่มีชื่อ California University อยู่ชั้นใดๆภายในเป็นที่สอนผู้ฝึกผู้ช่วยทันตแพทย์นอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าที่บอกว่าได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการของรัฐแคลิฟอร์เนียตามเลขทะเบียน หนึ่ง เก้า หก สี่ เจ็ด สาม สาม หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง และ สาม ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด สี่ เก้า แปด ตรวจสอบแล้วว่าเลขทะเบียนนั้นขึ้นทะเบียนเป็นโรงเรียนอนุบาลและโรงเรียนมัธยมเท่านั้นไม่ใช่มหาวิทยาลัยข้อที่สองอาจารย์ออสหรือรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็โพสต์คลิปสำรวจมหาวิทยาลัยดังกล่าวพูดในทำนองเดียวกันว่า California University ที่หมอเกศกมลอ้างนั้นไม่อยู่ในสารระบบของสหรัฐอเมริกาเป็นห้องแถวย่านคนจนย่านคนฟิลิปปินส์ข้างในมีโต๊ะตัวเดียวแล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์ไปซื้อขายกันเองในตึกนี้เป็นคลินิกทำฟันและเป็นสถานที่รับเลี้ยงเด็กเอาล่ะท่านผู้ชมครับเรามาดูไทม์ไลน์ดีกว่าไทม์ไลน์นี่เป็น ข้อมูลตามไทม์ไลน์นั้นเมื่อเมื่อโยงกันแล้วจะจับโกหกคนได้ทุกๆคนหลังจากวันที่กกต.ประกาศรับรองสวได้หนึ่งวันสิบเอ็ดกรกฎาคมนางสาวเกศกมลไปออกรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอและขอให้พูดภาษาอังกฤษช่วงท้ายรายการเนื่องจากประวัติที่อ้างว่าจบการศึกษาชั้นสูงจากมหาวิทยาลัยในประเทศสหรัฐอเมริกาจนกลายเป็นที่ฮือฮากันทั่วโลกโซเชียลเพราะความกระท่อนกระแท่นของเนื้อหาที่พูดบางคนถึงก็บอกว่าเธอพูดภาษาอังกฤษคนที่จบอ้างว่าจบปริญญาเอกนั้นยังพูดสู้เด็กมัธยมในประเทศไทยไม่ได้เลยวันเดียวกันนางสาวเกศกมลรายงานตัวที่รัฐสภาพร้อมชี้แจงกรณีวุฒิศึกษาของตนเองยืนยันว่าวุฒิการศึกษาที่ได้มาทั้งหมดเป็นของจริงจบจริงไม่มีการซื้อปริญญามหาวิทยาลัยที่จบก็ไม่ใช่มหาวิทยาลัยห้องแถวก่อนหน้านี้ไม่ออกมาชี้แจงเพราะเกรงจะผิดต่อระเบียบกกต.ซึ่งโดนตรวจสอบวุฒิการศึกษาตั้งแต่ระดับอำเภอแล้วและได้ชี้แจงเป็นเอกสารทั้งหมดปริญญาที่ได้จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย University และใบรับรองที่ได้จากกระทรวงศึกษาของสหรัฐถัดไปอีกวันหนึ่ง สิบสอง กรกฎาคมหลังจากชี้แจงแล้วนางสาวเกศกมลนำหลักฐานให้ทนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายจุกรูและเตรียมฟ้องหมิ่นประมาททุกกรณีเอาผิดทุกคนที่บิดเบือนแต่ ไม่ได้ร่วมแถลงข่าวอ้างว่ามีอาการป่วยและเครียดก่อนเดินทางกลับเหลือแต่ทนายเดชาแถลงข่าวพร้อมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุขุมพงษ์ชานุวงศ์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาที่รู้จักกันมานานแล้วและช่วยเหลือกันมาตลอดดรสุขุมพงษ์อ้างว่ามหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียจดทะเบียนเพื่อดำเนินกิจการเป็นมหาวิทยาลัยประเมินเกรดประเมินวุฒิการศึกษามีสิทธิ์มอบปริญญาตรีโทเอกหรือเทียบเท่าเปิดดำเนินการมาแล้ว ยี่สิบสอง ปีได้รับการรับรองโดยตรงจากกระทรวงศึกษาของสหรัฐโดยไม่ผ่านสมาคมส่วนการเรียนนั้นไม่ต้องไปเดินทางไปเรียนแต่ต้องทำรายงานส่งตีพิมพ์บทความในวารสารวิชาการวิทยานิพนธ์โดยหมอเกตทำรายงานหลายหัวข้อเช่นกลยุทธ์การจัดการองค์กรธรรมาภิบาลทนายเดชาก็แก้ต่างให้ตรรกะที่บิดเบี้ยวค่อนข้างออกไปในแนวศรีธนญชัยว่าการสมัครสวไม่มีเรื่องวุฒิการศึกษาเรื่องนี้ไม่มีการเอกสารเท็จถ้าใช้ว่าเอกสารปลอมต้องมีเอกสารจริงอันนี้ไม่มีต้นฉบับยืนยันว่าเอกสารนี้จริงไม่ได้ปลอมมาจากไหนแล้วก็ตบท้ายด้วยคำพูดที่น่าคิดว่าแต่ความน่าเชื่อถือนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งวันเดียวกันครับ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสนธิยาสวัสดีไปร้องกกต.ให้ตรวจสอบนางสาวเกศกมลที่ระบุว่าจบมาจากต่างประเทศแต่ระบบกพไทยไม่รับรองคุณสมบัติการศึกษาตรงนี้ว่าข้อมูลอันเป็นเท็จให้ส่วนราชการจดบันทึกหรือไม่เพราะการกระทำประหนึ่งประการใดเพื่อให้บุคคลที่เข้าร่วมเลือกเข้าใจผิดว่ามีคุณสมบัติทางการศึกษาในระดับสูงนำไปสู่การได้มาถึงสวทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมถือว่ามีความผิดทำให้ในวันเดียวกันนั้นนายวันนีนนท์สิริผู้ช่วยปลัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกระทรวงอวก็ออกมาบอกว่าคนที่จบต่างประเทศสามารถเทียบวุฒิกับอว แต่สำหรับ California University กระทรวงกวยังไม่เคยมีการรับรองเทียบคุณวุฒิของสถาบันนี้แต่อย่างใด ถัดไปอีกสองวันสามวันวันที่สิบห้ากรกฎาคมสำนักงานกพทนไม่ได้ออกแถลงเอกสารแถลงข่าวปฏิเสธว่าที่ผ่านมาไม่มีส่วนราชการหน่วยใดส่งข้อมูลของผู้สำเร็จการศึกษาจาก California University ให้สำนักงานกพพิจารณา แล้วก็จากการตรวจสอบฐานข้อมูลพบว่าภาพหน้าจอที่ระบุว่าสำนักงานกพรับรองคุณวุฒิสถาบันการศึกษา California University สหรัฐอเมริกาที่ปรากฏในสื่อ มิใช่จากฐานข้อมูลของสำนักงานกพแต่อย่างใดพร้อมทั้งประกาศว่า ขอสงวนสิทธิในการดำเนินการตามกฎหมายผู้อ้างอิงว่ากพรับรองวุฒิการศึกษาจาก California University ต่อไปสรุปภาษา ง่ายๆก็คือว่ามีคนฝ่ายของ คุณเกศกมลอ้างว่ากพได้รับรอง ร้อนจนถึงกพออกมาชี้แจงว่าไม่ได้รับรองและไม่ได้รับการชี้แจงอะไรทั้งสิ้นและจะไม่มีวันรับรองได้ อีกเรื่องหนึ่งย้อนไทม์ไลน์หมอเกศสุดมหัศจรรย์จากแพทย์หญิงธรรมดาก้าวกระโดดเป็นสวศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงในสามปีมี Facebook ชื่อแนทเตรียมชัยศรีออกมาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับสวศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยไว้ไว้อย่างน่าสนใจโดยเขาเรียงลำดับเหตุการณ์ที่หมอเกศโพสต์ไปโปรโมทโฆษณาตัวเองไว้ในโซเชียลต่างกรรมต่างวาระแต่พอจับวันวรนอมาเรียงเข้ากันแล้วมันดูทะแม่งทะแม่งและมันดูว่าเป็นการโกหกมากกว่าผมยกตัวอย่างนี้ครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เธอได้รับใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมซึ่งเธอสามารถใช้แพทย์หญิงนำหน้าได้ตามกฎหมายถัดมาในสิบสี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เธอได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านธรรมาภิบาลอนุกรรมการบกนสองกองบังคับการตำรวจนครบาลสอง สามปีที่แล้วเธอใช้คำนำหน้าเฉยๆว่าแพทย์หญิงธรรมดาต่อมาอีกไม่ถึงปีก็คือวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันสอบเล่มงานวิจัยจบป.โทม.เกริกสาขาบริหารการจัดการองค์กรถัดมาอีกแปดวันแปดวันเองนะท่านผู้ชมครับจากสิบห้ากันยาจนถึงยี่สิบสามกันยาเธอโพสต์ลงเป็นครั้งแรกใน Facebook เธอเรียกขานตัวเองว่าด็อกเตอร์แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมงงไหมเธอสอบเล่มปริญญาวิทยานิพนธ์ได้เพียงแปดวันก่อนเอามาอุปโลกหลังจากนั้นทางอุปโลกเรียกเธอตัวเองว่าด็อกเตอร์แพทย์หญิงอย่างนี้ใช่หรือไม่ว่าหมอเกศนี่ต้องเป็นอัจฉริยะหลังจากสอบเล่มวิทยานิพนธ์ปริญญาโทแล้วสามารถเรียนจบปริญญาเอกได้ภายในแปดวันถ้าไม่จริงก็แสดงว่าเธอตอหลดตอแหลแล้วนะครับหลังจากที่เรียนจบปริญญาโทและอ้างว่าตัวเองได้ปริญญาเอกในแปดวันได้ประมาณหกเดือนเท่านั้นเองหมอเกศก็เริ่มเรียกขานตัวเองด้วยตำแหน่งทางวิชาการให้ตำแหน่งตัวเองว่าเป็นรองศาสตราจารย์โดยวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีที่แล้วโพสต์แรกใน Facebook ที่เธอเรียกตัวเองว่าศาสตรารองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยท่านผู้ชมงงหรือเปล่างงหรือเปล่าว่าคุณเกศกมลเอาตำแหน่งรองศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยแห่งไหนโดยกระบวนการไม่ต้องผ่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เลยเพราะการจะเป็นรองศาสตราจารย์นั้นต้องผ่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ก่อนถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเมื่อถึงศาสตรารองศาสตราจารย์แล้วได้ทำงานวิจัยเขียนหนังสือแล้วคณะกรรมการยอมรับก็ถึงได้ขึ้นเป็นศาสตราจารย์ต่อไปไม่นานหลังจากนั้นอีกสองเดือนกว่าๆในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเธอโพสต์ Facebook ระบุว่าหมอเดินทางไปอังกฤษระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมจะไปคว้าไปเธอโพสต์เองนะคว้าปริญญาเอกที่ออกซฟอร์ดร่วมกับหมอแม่โจ้เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะหลังจากนั้นอีกสี่วันเธอโพสต์วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกหมอเกตโพสต์ข้อความลง Facebook ระบุว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะรับประกาศนียบัตรจาก Worcester College University of Oxford เรียบร้อยค่ะสรุปท่านผู้ชมครับหมอเกตประกาศจะเดินทางมาคว้าปริญญาเอกที่ออกซฟอร์ดแต่จริงๆแล้วเธอได้แค่ประกาศนียบัตรจากการอบรมอะไรที่ไม่รู้เอากลับมาบ้านแล้วก็ทึกทักว่าเป็นปริญญาเอกอีกเดือนหนึ่งหลังจากคุณหมอกลับจากออกซฟอร์ดวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเธอก็โพสต์โชว์ว่าตัวเองจะได้เป็นอาจารย์สอนที่มอธุรกิจบัณฑิตแล้วและท่านรองอธิการบดีจะให้โอกาสขอตำแหน่งทางวิชาการเลื่อนจากรองศาสตราจารย์เป็นศาสตราจารย์ที่มอธุรกิจบัณฑิตนี่เลยอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมโกหกจนถูกจับได้เมื่อสวกำมะลอกลายเป็นเรื่องโป๊แตกก็ปรากฏว่าหลังจากที่เธออ้างว่าเธอได้รับเชิญไปสอนที่มอธุรกิจบัณฑิตและมอธุรกิจบัณฑิตจะปรับตำแหน่งรองศาสตราจารย์ให้เป็นศาสตราจารย์วันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้เองมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเขาออกประกาศเลยว่ากรณีที่นางสาวเกศกมลถ่ายรูปคู่กับดรณัฐพงษ์จันทราทิพย์รองอธิการบดีบอกว่าจะได้เป็นอาจารย์สอนนั้นเป็นภาพเหตุการณ์ซ้อมฝึกอบรมดับเพลิง เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เคยเป็นอาจารย์และแพทย์หญิงเกศกมลไม่เคยยื่นขอตำแหน่งทางวิชาการใดๆผ่านมหาวิทยาลัยอายเขาไหมครับท่านผู้ชมนี่แค่ผมหยิบยกบางส่วนเท่านั้นผมเชื่อว่าจากนี้คุณหมอเกศจะต้องโดนขุดประวัติออกมาอีกเป็นหางว่าวส่วนบรรดากองเชียร์ของฝั่งคุณหมอเกศอ้างว่าเรื่องนี้ไม่ผิดเพราะการสมัครสวไม่มีเรื่องวุฒิการศึกษาใครๆก็สมัครได้ผมอยากให้คุณเอาสมองคุณคิดซะหน่อยว่าเรื่องแค่เรื่องประวัติส่วนตัวเรื่องการศึกษาสวที่ได้คะแนนเสียงโหวตกันเองในอันดับหนึ่งที่หนึ่งพวกคุณยังสามารถจะโกหกพกลมมโนโน่นนี่นั่นได้เป็นตุเป็นตะแล้วถ้าได้รับเลือกตำแหน่งถึงเวลาที่สวต้องโหวตแสดงความเห็นชอบบุคคลที่มาดำรงตำแหน่งสำคัญของบ้านเมืองอย่างเช่นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคณะกรรมการเลือกตั้งผู้ตรวจการแผ่นดินคณะกรรมการปปชคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติพวกสวกำมะลอพวกนี้จะไม่เพี้ยนหนักไปกันใหญ่เหรอพวกคุณใช้สมองหมาปัญญาควายที่ไหนมาคิดกันผมเห็นด้วยกับการที่คุณสมชายแสวงการอดีตสวให้ความเห็นว่าความผิดในเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการใช้วุฒิการศึกษาปลอมหรือจริงในการสมาชิก สมัครสมาชิกวุฒิสภาเพราะตามรัฐธรรมนูญนี้ชาวบ้านทั่วไปแม้จบป สี่ หรือเรียนไม่จบการศึกษาใดๆก็สามารถลงสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้แต่เรื่องนี้กลับเป็นความผิดตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บ สี่ ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาในฐานะหลอกลวงหรือจูงใจบุคคลอื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติความรู้ความสามารถหรือชื่อเสียงเกียรติคุณของผู้สมัครใดซึ่งหมายรวมถึงผู้สมัครทุกคนและตัวเองด้วยจึงมีโทษระหว่างจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจับจำทั้งปรับและให้ศาลเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปีประเด็นคุณหมอเกศเกศกมลครับแม้คุณจะอ้างว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมายแต่ไม่ว่าผิดหรือไม่ผิดตามกฎหมายพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาแต่ความน่าเชื่อถือของคุณหมอในสังคมนั้นได้หมดไปแล้วไม่หลงเหลือเลยแม้แต่นิดเดียวโดยการหมดความน่าเชื่อนี้ยังสะท้อนไปถึงการหมดความเชื่อถือเชื่อมั่นต่อกกตผมหมายถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งชุดรวมถึงเลขาธิการกกตอย่างคุณแสวงบุญมีปล่อยให้คนอย่างนี้และอีกหลายคนมาเป็นสวได้อย่างไรความจริงแล้วท่านผู้ชมครับความจริงน่าเจ็บปวดเรื่องนี้ไม่ควรจะเป็นเรื่องเลยใช่ไหมท่านผู้ชมถ้าคุณเกศกมลรู้จักพอจริงๆแล้วคุณผู้ชมท่านผู้ชมเห็นด้วยผมว่าเธอมีดีกรีแพทยศาสตร์มหาลัยรังสิตซึ่ง ท่านผู้ชมครับมหาลัยรังสิตผลิตนักศึกษาแพทย์และแพทย์ออกมาสามสิบรุ่นแล้วและคุณภาพของมหาลัยรังสิตนั้นแพทย์นั้นสูงเยี่ยมหลายต่อหลายคนที่จบแพทย์รังสิตวันนี้รับราชการอยู่ถึงระดับ สี่สิบ แล้วนะครับท่านผู้ชมครับคุณสมบัติของแพทย์รังสิตเท่าที่เช็คตรวจสอบดูเป็นหมอที่ได้รับการฝึกสอนและอบรมมาอย่างดีขยันขันแข็งและมีความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่การจบแพทย์รังสิตอย่างเดียวจะทำให้คุณเกศกมลประกอบวิชาชีพแพทย์หรือแม้กระทั่งใช้เป็นโปรไฟล์ลงสมัครสวคุณไม่จำเป็นต้องไปอ้างดีกรีด็อกเตอร์ปริญญาเอกจากมหาลัยห้องแถวหรืออ้างตัวเองว่ามีตำแหน่งทางวิชาการเป็นถึงศาสตราจารย์หรือศาสตราจารย์อะไรเลยแม้แต่เดียวจริงๆกระบวนการที่ออกมาปกป้องคุณเกศกมลพยายามบิดโน่นบิดนี่ทางวิชาการบอกว่า California University เป็นมหาลัยจริงถามผมสิผมไม่ได้จบมหาลัย ยู ซี แอล เอ หรือ University of California at Los Angeles ไม่มีไม่เคยได้ยืนยันว่า California University นั้นมีจริงหรือผู้ที่คุณอ้างว่าคุณเกศกมลมีผลงานทางวิชาการจริงได้รับตำแหน่งทางวิชาการจริงแม้แต่ทนายความอย่างคุณทนายจุกกรูที่ออกมาได้โต้แย้งทางกฎหมายและขู่ว่าจะฟ้องคนนั้นคนนี้ผมว่าคุณหยุดได้ละคุณถอยดีกว่าถ้าไปได้สวยคุณเดชาคุณรู้จักผมผมจะเตือนคุณด้วยความหวังดีถอนตัวอย่าไปเป็นทนายเขาถ้าคุณจะหิวแสงหิวแสงในเรื่องที่มันจะไม่ย้อนกลับมาเผาผลาญตัวคุณเองจริงๆผมมีข้อมูลเชิงลึกอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้เปิดเผยเกี่ยวกับขบวนการสร้างหลักสูตรปลอมๆขึ้นมาเพื่อซื้อขายปริญญาบัตรซื้อขายงานวิจัยเกี่ยวโยงกับนักวิชาการมหาวิทยาลัยเอกชนและมหาวิทยาลัยรัฐเชื่อมโยงไปถึงนักการเมืองอีกหลายคนไว้โอกาสเหมาะๆผมจะเรียบเรียงนำเรื่องมาเล่าให้ฟัง ผมขอทิ้งท้ายเรื่องนี้ไว้อย่างนี้ครับเมื่อได้ฟังเรื่องราวของคุณเกศกมลมากเข้ามากเข้าทำให้ผมอดคิดถึงอีกคนหนึ่งไม่ได้คือสุรเชษฐ์หักพานไม่ว่าจะเรื่องความพยายามดิ้นรนในการอัปเกรดตัวเองทุกวิถีทางคนหนึ่งอยากเป็นด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ให้คนทั่วไปยอมรับทำทุกวิถีทางจนถึงขั้นมโนเข้ามาเองอีกคนก็อยากเป็นถึงผบตรเร็วๆก็พยายามทำทุกวิถีทางทั้งบนดินใต้ดินขึ้นเขาลงห้วยขึ้นลิฟต์ติดจรวดจนสามารถขึ้นมาดำรงตำแหน่งพลตำรวจเอกและรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้แบบข้ามหน้าข้ามตาคนอื่นมาทั้งหมดแต่พอโดนกรรมเก่าไล่ตามทันก็พยายามทำทุกวิถีทางเช่นกันที่จะทำให้ตัวเองรอดพ้นจากวิบากกรรมอันนี้ จริงๆแล้วท่านผู้ชมครับระหว่างหมอเกศกมลกับสุรเชษฐ์หักพานท่านผู้ชมว่าใครมโนเก่งกว่ากันแต่ผมว่าเอาจริงๆแล้วทั้งสองคนเนี่ยต้องตัดสินกันด้วยถ่ายรูปถึงจะรู้ว่าใครชนะใครถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม